ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Genshin Impact วันนี้จะมาอยู่กันใน part ที่ สิบหก วันนี้จะมาทำ quest เสริมที่แบบเป็นเป็น puzzle อะนะ ก็คือ quest หลิงจูมีสมบัติให้ผู้ใด ซึ่ง quest นี้มันจะเกี่ยวกับโบราณสถานทั้งสามแห่ง มีดาลูยูอิดดาลูลูนหลิงจูพาส เขียวสูภู ก็ไปที่แรกกันเลย น่าจะเป็นที่นี่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ขอดู quest ก่อนสิ นำทาง กด M อ่ะฮะ ที่บอกที่นะ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นหลิงจูพาสทำต้นไม้ทองคำที่เขาว่าถึงก็คือต้นนี้แหละ วาร์ปมาปุ๊บก็จะเจอเลย วันนั้นผมก็ขุดสมบัติขึ้นมาแล้วนะ ผมนั่งแก้ puzzle ตรงนี้ไปแล้วก็เจอสมบัติ ผมก็เลยขุดขึ้นมาไว้ก่อนแต่ยังไม่ได้เปิด น่าจะเป็นกล่องนี้แหละ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่ได้รับ quest มาก่อน สำหรับจุดๆเนี้ย จะไม่สามารถขุดกล่องสมบัติขึ้นมาได้นะครับ เราต้องไปรับ quest ก่อนโดยการไปที่หลิงจูพาส นี่ให้เรามาจุดนี้ ซึ่งมาแล้วเราก็ต้องสู้กับ monster ก่อนนะ ถึงจะรับ quest ได้
潔伯爵、雨のような。
ตรงนั้นน่ะ ขังคนคนนึงเอาไว้หรอ แล้วต้องเป็นฝีมือของโจรล่าสมบัติพวกนั้นแน่ๆเลย เรารีบกำจัดพวกมันแล้วก็ไปช่วยเขากันเถอะพอเรากำจัดโจรล่าสมบัติครบแล้วเราก็ต้องมาเปิดกล่องตรงนี้ แล้วเราก็จะได้กุญแจของกองล่าโจร เอ้ย กุญแจของโจรล่าสมบัติมาหนึ่งดอก และให้เราทำการไขเพื่อช่วยนักโบราณสถานออกมา เขาชื่ออาเรนา ขอบคุณนะพวกเธอ นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วเจ้าจองโจรล่าสมบัติพวกนั้นอ่ะจะต้องตามรอยฉันมาตลอดแน่เลย การวิจัยของฉันเกี่ยวกับโบราณสถานแห่งเนี้ยเพิ่งคืบหน้าอยู่ กำลังนึกอยู่ว่าก็คงจะดีถ้าเกิดขุดสมบัติที่ฝังไว้อะและนำมันกลับไป แต่ที่ไหนได้ยังไม่ทันไรเลยอยู่ๆพวกกองโจรล่าสมบัติก็บุกเข้ามาแล้วก็มัดฉันมามาที่นี่ แล้วพวกนั้นน่ะบอกว่าจะฆ่าฉันถ้าเกิดไม่บอกตำแหน่งของขุมทรัพย์ว่าอยู่ที่ไหนกันแน่ แต่ฉันรู้ดีว่าถ้าเกิดฉันบอกเบาะแสขุมทรัพย์ให้พวกมันทันทีแล้วก็แบบนั้นน่ะฉันก็คงถูกฆ่าตายจริงๆ ฉันน่าจะฟังคุณโซลย่าพูด ถ้าการจะศึกษาโบราณคดีอ่ะอย่าไปสนใจสมบัติมากเกินไป ขอแค่ผลลัพธ์ด้านวิชาการกลับมาก็พอแล้ว แต่ว่าทุนการวิจัยของฉันอ่ะ มันก็จะแสนจะน้อยนิดลำพังเพียงแค่เขียนบทกวีอ่ะ มันก็ยังไม่พอค่าใช้จ่ายในการเดินทางด้วยซ้ำ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคุณโซลาย่าเนี่ยทำการค้นคว้าวิจัยอยู่ที่รียูมาตั้งนานได้ขนาดนี้ยังไงกัน แล้วคุณจะทำยังไงต่อหรอ ก็จะทำไงได้ล่ะ พวกข้อมูลการวิจัยของฉันอะรวบรวมเรียบร้อยแล้ว ส่วนขุมทรัพย์อะไรพวกนั้นอะก็ช่างมันละกัน ยังไงก็ส่งต่อให้พวกเธอเลยก็ได้ ฉันไม่ขอพูดถึงรายละเอียดหรอกนะ สรุปก็คือสมบัติอะถูกฝังอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ตรงกลางดีชุยพาสต้นนั้นแหละ ถ้าพวกเธออยากได้แล้วก็ไปที่นั่นละกัน เดี๋ยวฉันจะเขียนตำแหน่งไว้ให้ พวกเธอได้ไม่ลืม ฉันเนี่ยจะพักอีกสักพักล่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวสักพักก็กลับไปเก็บของที่ค่าย แล้วก็อยากจะหนีออกไปจากที่นี่แย่อยู่แล้ว ฉันกลัวว่าพวกนั้นเนี่ยจะกลับมาอีก ไม่รู้ว่าจะเดินทางไปถึงโรงแรมวานชูเนี่ยต้องใช้เวลาอีกกี่วัน ขออย่าให้คุณโซลาย่าออกไปก่อนที่ฉันจะไปถึงเลย เออ ถ้าเกิดคุณโซลาย่าเนี่ยยอมมาแนะแนวให้ฉันได้ก็ดีสิ อันนี้ก็คือรับ quest มาแล้ว มินจูมีสมบัติให้ผู้ใด พอเรารับ quest เสร็จแล้วเราก็จะสามารถขุดได้ หรือว่าจะเป็นสมบัติแบบนี้ จะเป็นกล่องหรูหราหนึ่งใบ เปิดปุ๊บ ได้สมบัตินี้ละนาม จริงๆอ่ะ อ่า สมบัติอันเนี้ย อันนี้สิ สมบัตินิรนามเนี่ย มันจะหาได้สามที่ ที่ที่สองนั้นก็คือ เดี๋ยวผมจะไปที่ดาดาลูลูนแล้วกัน สมบัติอันที่สองก็คืออยู่ตรงกลางนี้ มันจะเป็นบาเรีย คือให้เรารดน้ำก่อน เราจะต้องยิงเสาหินนี่ก่อน แต่ว่า อ๋อ โอเค ผมมีตัวธาตุหินอยู่ในดีนี้ อยู่แถวๆนี้สินะ อ่า นี่ไงอยู่ข้างล่าง แล้วก็ตำแหน่งเสาที่สาม อันแน่อยู่นี่เอง ตำแหน่งเสาที่สี่อยู่นี่ แต่ว่าพวก อ่า พวกทหารฟาตุยอะมันเห็นผมซะแล้วสิ แล้วเราก็หาผีมาใส่สามตัวก็จะปลดล็อกบาเรียตรงนี้ได้ ซึ่งผมปลดล็อกไว้ก่อนแล้วล่ะ เราต้องมาทำเสาท้าทายตรงนี้ก่อน เพราะว่ามีวิญญาณขังอยู่ข้างใน
無駄な努力はやめたら。
แล้วเราก็จะเจอวิญญาณดวงแรกอยู่ข้างในนี้นั่นเอง มานี่มา เอ้ย จะปีนขึ้นไปทำไมข้างบนเนี่ย เจ้าดวงวิญญาณ ขึ้นก็ยากเสียจริง หาวิธีขึ้นก่อน และนี่ก็คือกล่องหรูหรากล่องที่สอง แล้วก็ดวงวิญญาณน้อย อยู่นี่ เสาแรกก็ปลดผนึกเรียบร้อย ขาดดวงวิญญาณอีกสองดวง อันนี้ก็คือดวงวิญญาณดวงที่สอง แต่ว่าโกเลมมันฟื้น เอ้ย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 ผมไม่ยุ่ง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  แล้วก็ดวงวิญญาณดวงที่สามเหรอ ขอทำการหาแป๊บ
ついてこれるかな？
แล้วผมก็เจอดวงวิญญาณดวงสุดท้ายจนได้ มันจะอยู่ข้างบน เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆ อันนี้ก็คือ ดวงวิญญาณดวงสุดท้ายที่ผมหมายถึง แล้วเจ้าดวงวิญญาณเอง จะขึ้นขึ้นลงลงทำไมเนี่ย ผมไม่เข้าใจเอาซะเลย มา ชอบวนน่ะเราอ่ะ วนไปไหนอีกวนไปไหนอีก เอาสิ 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 ลงเหรอ นั่นแหละ แล้ววนเข้าไปข้างในทำเพื่อ ผมไม่เข้าใจ และนี่ก็คือการปลดล็อกกล่อง ใบที่สองกล่องวันนั้นผมมาเก็บ เขาเรียกว่าผมมาเก็บอาของสกาละมันอยู่ข้างใน ผมก็เลยต้องปลดล็อกไว้ก่อน และที่สุดท้ายนั่นก็คือ สิงสิงหูภูจะไม่ผิดที่นี่ผมยังแก้ puzzle ไม่เสร็จนะ เพราะว่าของสักการะไม่ได้อยู่ใน puzzle นะนะ ผมก็เลยแก้ไว้บางส่วนทิ้งไว้ คือให้เราเอาตัวธาตุดินมา เดี๋ยวผมบินไปถึงแล้วผมจะบอกนะ อุ้ยมีกล่องตรงนี้ด้วยแฮะ ขอเก็บกล่องก่อนละกัน เนี่ยเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้ไหม คือให้เราเอาธาตุหินนะมาวาง มันถึงจะเรืองแสง ซึ่งเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวเลยแล้วกัน ตั้งค่าทีมเป็น ถ้าผมจำไม่ผิดผมเอาตัวละครหลักเปลี่ยนเป็นธาตุหินแล้ว
世界はな。
เอ่อ ตรงนั้นผมก็ปลดล็อกแล้ว ดูข้างบนหน่อยสิ ต้องเป็นไข่นก นี่ก็ปลดล็อกแล้ว ปลดล็อกไปสามจุดแล้วเหรอนี่ ตามหาก่อน อีกสองจุดเท่านั้น เอ้ย ผิดตัวนี่หว่า นี่ไง เจอแล้ว อยู่นี่จริงด้วย ตุ้ม จุดที่สี่แล้วก็อีกจุดหนึ่งขอหาก่อน เสียงเพลงนี้ก็ดังตลอดเลยนะ เหมือนผมเจอแล้วเหมือนผมเจอแล้ว มันอยู่ตรงอันนี้ หายากเอาเรื่องนะเนี่ย นี่ก็น่าจะเป็นจุดสุดท้าย น่าจะอยู่ข้างบนนี้แหละ ผมว่า เฮ้ย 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 เวนติ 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 อย่าพึ่ง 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 นี่ไง เจอพอดีเป๊ะ หายากหน่อย วางปุ๊บ กล่องทองงอก เอ้ย กล่องหรูหรา นี่ก็จะเป็นกล่องหรูหรากล่องสุดท้ายของโบราณสถาน ที่สาม เปิดปุ๊บ เราก็จะได้สมบัตินิรนาม กด บี แต่ว่าสมบัติที่สามเนี่ย เอ้ย สมบัติที่สองป่ะ มันไม่บอกว่าได้รับจากที่ไหน สมบัติเนี่ย มันให้เอาไปทำอะไรนะ ไปขายหรือเปล่า ผมก็จะลองลงไปถามคนเดิมนะ หาง่ายสุดแล้ว คุณลุงครับ ไปผมไม่รู้อ่ะ หลังจากที่ผมอ่านั่งไล่อ่านอย่างละเอียดแล้วนะ เขาบอกว่าบางทีคุณน่าจะนำไปให้คนที่รู้จักโบราณท่าเรือรียุยดูนะ เออคนรู้จักเหรอ ผมก็ต้องวิ่งไล่หาสินะ
走るより飛ぶ方が早いよ。
เจ้าของร้านอ่ะฮะ เกี่ยวกับสมบัตินี้และนาม อ่า ของคุณที่มีอยู่เนี่ยดูแล้วก็ไม่เลวเลยนะ ลวดลายเนี่ยพอจะเก่าสมควร ช่วยรอสักแป๊บนึงนะ ขอฉันเปิดดูหน่อย ถึงแม้ว่าของชิ้นเนี้ยจะมีตำหนิอยู่บ้าง แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะขายจริงๆแล้วก็ฉันจะซื้อไว้ก็ได้นะ แต่ว่าจะให้ราคาได้ไม่สูงเท่าไหร่หรอกนะ เมื่อกี้ฉันลองดูแล้วลวดลายพวกเนี้ย ไม่น่าจะเป็นของรียุยที่บันทึกตามเรื่องราวเก่าขาของแอสนาฮาด้วย ตำนานเล่าว่าเป็นมังกรที่เกิดจากการควบแน่นของจิตวิญญาณของเทพหินในรียุย ซึ่งถึงแม้จะเป็นพระราชาหินแห่งมอรักแล้วก็ก็ไม่สามารถกำราบมันได้ง่ายๆหรอกนะ เพื่อที่จะกำราบมันล่ะ ราชาหินก็ต้องเรียกเซียนถึงสามตนมารวมตัวกันเพื่อให้เขาสร้างถ้ำมหึมาขึ้นมา จากนั้นราชาหินก็เข้าดวลกับมันด้วยตัวเอง ลวดลายของของที่คุณให้มาเนี่ย ก็น่าจะหมายถึงการต่อสู้ในครั้งนั้นพอดี เพราะงั้นฉันเลยเดาว่าของชิ้นเนี้ยน่าจะมีอยู่อย่างน้อยสามชิ้น ต้องนำสามชิ้นมารวมกันก่อนถึงจะได้ของที่สมบูรณ์ รู้ขนาดนั้นเลยเหรอ ยังไงซะ การค้าขายของพวกเนี้ย ความรู้ทั่วๆไปก็ต้องพอมีติดตัวอยู่บ้าง เออ นอกจากนอกเรื่องไปไกล อย่างที่ฉันพูดแหละ ของแบบนี้มีทั้งหมดสามส่วน แค่เอามาส่วนเดียว เกรงว่าราคาอาจจะไม่สูงหรอกนะ ถ้าเกิดได้มาครบสามส่วนแล้วก็แบบนั้นคนละเรื่องกันแล้ว ฉันหาได้ครบสามชิ้นแล้ว นี่คุณรวบรวมได้ครบสามชิ้นจริงๆเหรอเนี่ย ไหนขอดูหน่อยสิ ใช่จริงๆด้วย สามชิ้นเนี่ยมีลวดลายที่เชื่อมต่อกัน อธิบายเรื่องราวของอาดาฮาได้จริงๆด้วย ดูแล้วนกกระเรียงตัวเนี้ยน่าจะเป็นเจ้าวงการภูผา ส่วนกวางตัวเนี้ยน่าบางทีอาจจะเป็นเจ้าดับจันตะวันฉายที่เหลืออีกอันก็ เอ๊ะ ดูเหมือนว่าลวดลายที่อยู่บนชิ้นสุดท้าย จะถูกคนจงใจแล้วบอกไว้นะ ดูไม่รู้เรื่องเลย เทพตนที่สามเนี่ยเป็นใครกันนะ ช่างเถอะเรื่องพวกนี้เกินความรู้ของฉันไปแล้ว แต่ไม่ว่ายังไงสมบัติชิ้นเนี้ยก็มีความสมบูรณ์อยู่แล้วน่าจะขายได้ราคาดีละนะ เป็นยังไงล่ะ คุณอยากจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกหรือจะขายสมบัติชิ้นนี้ให้ฉันจะได้ราคาดีนะ ขายละกัน โอเค งั้นก็รับเงินนี่ไป ส่วนของชิ้นเนี้ยฉันจะรับไปแล้วนะ แต่ว่าทำไมหนึ่งในลวดลายของเซียนทั้งสามถึงลบออกไปกันนะ เอ่อ ใครนะที่ทำของชิ้นนี้ขึ้นมาแล้วใครกันที่เป็นคนทำร้ายมัน จริงสิ โซนาย่าเนี่ยมาที่รียุยด้วย ฉันเขียนจดหมายไปหาเธอดีกว่า เธอก็ต้องสนใจในของชิ้นนี้เหมือนกัน เออได้สี่สิบไพมอนเจม กับหนึ่งแสน ก็สรุปก็ มันมันไม่มีบอกเลยนะว่าแบบให้เก็บไว้หรืออะไร สรุปมันก็ขายเลยอะไรอย่างนี้ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะ บ๊ายบาย